สวัสดีค่ะสำหรับสื่อที่นักศึกษาจะได้ศึกษาต่อไปนี้นะคะจะเป็นสื่อที่ประกอบการเรียนการสอนออนไลน์นะคะสำหรับชุดวิชา ห้าสี่หนึ่งสองเก้า พื้นฐานวิศวกรรมในงานอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะสำหรับในโมดูลนี้นะคะจะเป็นโมดูลแรกที่อาจารย์จะมากล่าวถึง ปฐมนิเทศนะคะเป็น พื้นฐานนะคะว่าในสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ที่เราจัดทำเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ มาขอเริ่มต้นนะคะว่าทำไม เราเป็นนักอาชีวอนามัยและความปลอดภัยแต่ว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องมาเรียนเรื่องของวิศวกรรมนะคะ วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยจะเป็นศาสตร์หรือว่าเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการนำความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาหาคำตอบนะคะเพื่อที่จะใช้ในการประหยัดแล้วก็ให้เหมาะสมนะสนองกับความต้องการนะของมนุษย์นะคะซึ่งมีการพัฒนาต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ท้าทายนะคะของงานทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ก็คือการคิดค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ๆซึ่งแต่เดิมเนี่ยพลังงานที่เราใช้ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานฟอสซิลนะคะก็คือเป็นพลังงานจากน้ำมันนะคะมีการขุดเจาะน้ำมันดิบขึ้นมาใช้นะคะหรือมีการใช้พลังงานถ่านหินซึ่งพลังงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถหมดไปนะคะในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพยายามหาแหล่งพลังงานใหม่ๆซึ่งอาจจะเป็นพลังงานตามธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไปหรือว่าสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆนะคะอย่างเช่นพลังงานจากน้ำพลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานลมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลิตผลทางด้านการเกษตรนะคะซึ่ง มันจะเป็นแหล่งอาหารทั้งแหล่งอาหารของคนแล้วก็ของสัตว์นะคะรวมไปถึงอยู่ในห่วงโซ่ของอาหารด้วยนะคะ ถัดมาก็คือเป็นการพัฒนาโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างให้ทนทานเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆในประเทศต่างๆนะคะก็จะมีการสร้างตึกนะคะอย่างเช่นป้องกันแผ่นดินไหวนะคะหรือว่าป้องกันแรงลมนะคะที่มีกำลังแรงขึ้นเป็นต้นนะคะสุดท้ายก็คือพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อควบคุมการจัดการมลพิษทางด้านสิ่งแวดล้อมแน่นอนว่าการพัฒนาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมีของเสียเกิดขึ้นตามไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ยานพาหนะที่ทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศนะคะหรือว่าการที่ บ้านเรือนการใช้ชีวิตของประชาชนนะคะก็จะมีน้ำเสียมีการผลิตน้ำเสียเกิดขึ้นรวมไปถึงการจัดการขยะนะคะแม้ว่าไม่ว่าจะเป็นขยะมูลฝอยจากชุมชนหรือว่าจากกากอุตสาหกรรมจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่อยู่ในขอบเขตของงานทางด้านวิศวกรรมนะคะส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ การศึกษานะคะสำหรับวิศวกรรมศาสตร์จะต้องมีการศึกษาความรู้นะคะมีพื้นฐานหลายๆด้านนะคะอย่างเช่นพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าเป็นพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์สำหรับพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์นะคะนอกจากการบวกลบคูณหารที่เราเรียนกันเมื่อสมัยเด็กๆแล้วนะคะโตขึ้นก็จะต้องมีเรื่องของเวกเตอร์พีชคณิตแคลคูลัส differential equation นะคะต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ ถัดมาก็จะเป็นพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ซึ่งโดยทั่วๆไปเราจะแบ่งเป็น พื้นฐานทางฟิสิกส์แล้วก็พื้นฐานทางเคมีสำหรับพื้นฐานทางฟิสิกส์นะคะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาทางด้านฟิสิกส์อย่างเช่นการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุงานของพลังงานต่างๆความร้อนการสั่นสะเทือนคลื่นกลศาสตร์ของไหลองค์ประกอบของแม่เหล็กไฟฟ้าวงจรไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าการสะท้อนและการหักเหของแสงรวมไปถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นวิชาพื้นฐานที่เราจะนำมา เกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันนะคะเพื่อที่จะนำไปผลิตเป็นสิ่งของต่างๆนะคะหรือว่านำไปตอบโจทย์ต่างๆในการที่จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์นะคะได้อยู่ได้ดีขึ้นนะคะ พื้นฐานอีกอันนึงก็คือเป็นพื้นฐานทางด้านเคมีเนื้อหาของวิชานี้นะคะก็อย่างเช่นปริมาณสัมพันธ์ทางเคมีพื้นฐานทางทฤษฎีอะตอมนะคะคุณสมบัติของแก๊สของของเหลวของแข็งคุณสมบัติของสารละลายสมดุลทางเคมีนะคะรวมไปถึงจลศาสตร์ไฟฟ้าจลศาสตร์เคมีนะคะโครงสร้างอะตอมพันธะเคมีคุณสมบัติของตารางธาตุนะคะการศึกษาทางด้านเคมีก็เพื่อที่จะนำสารเคมีต่างๆนะอาจจะเป็นสารตั้งต้นนะคะเป็น วัตถุดิบนะคะเอาไปผ่านกระบวนการผลิตแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ให้เราใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นยาสระผมสบู่นะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ในการทำความสะอาดต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะ หน้าที่ของวิศวกรนะคะลักษณะงานของวิศวกรเราก็จะเริ่มจากการที่ให้คำปรึกษานะคะอย่างเช่นการให้คำแนะนำการตรวจรับรองงานต่างๆงานถัดมานะคะจะเป็นงานวางโครงการอย่างเช่นการศึกษาวิเคราะห์หาทางเลือกที่เหมาะสมหรือว่าวางแผนของโครงการนะก่อนที่เราจะมีการทำโครงการอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ควรจะต้องมีการศึกษาเบื้องต้นก่อนนะคะรวมไปถึงการหาการวางแผนนะคะอาจจะมีแผนหนึ่งแผนสองนะคะมีทางเลือกทางเลือก เอ ทางเลือก บี จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปวิเคราะห์นะคะว่าทางเลือกไหนที่ประหยัดกว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าใช้ระยะเวลาน้อยกว่าหรือว่าทำให้เกิดปัญหาน้อยกว่าเป็นต้นนะคะแล้วเราก็เลือกทางเลือกทางที่เหมาะสมนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นงานของการออกแบบแล้วก็การคำนวณหลังจากที่เราได้วางแผนเรียบร้อยแล้วนะคะได้งานได้โครงการที่เราจะทำเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องมีการออกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบทางด้านโยธาแบบทางด้านไฟฟ้าแบบทางด้านด้านโครงสร้างนะคะต่างๆมีการออกแบบแล้วก็มีการคำนวณนะคะไม่ว่าจะเป็นการคำนวณการรับแรงต่างๆรวมไปถึงการวิเคราะห์ทางด้านค่าใช้จ่ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมนะคะเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานของวิศวกรเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะหลังจากที่เราออกแบบคำนวณเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่งานควบคุมการสร้างหรือว่าการผลิตนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เป็นกระบวนการในการจัดทำขึ้นละนะคะจากนั้นก็เป็นการพิจารณาตรวจสอบค้นคว้านะคะวิเคราะห์ทดสอบหาข้อมูลต่างๆหรือว่าเก็บสถิติต่างๆจากโครงการนะคะที่เราได้จัดทำขึ้นมาแล้วสุดท้ายนะคะก็คือเป็นงานอำนวยการผลิตการใช้การดูแลรักษาแล้วก็การบำรุงรักษางานงานต่างๆนะคะมันไม่ได้จบแค่ เราผลิตเสร็จแล้วเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเราจบนะคะเราต้องมีการบำรุงรักษามีการดูแลรักษาอย่างเช่นระบบลิฟต์นะคะก็จะต้องมีการบำรุงรักษาทุกๆหกเดือนหรือทุกๆหนึ่งปีนะคะก็แล้วแต่ที่ คนที่รับผิดชอบนะคะก็เข้าไปดูแลรักษานะคะ ส่วนงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะงานด้านอาชีวอนามัยเนี่ยจะเป็นศาสตร์หรือว่าเป็นระบบวิชาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ประกอบอาชีพการงานให้มีสภาวะที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจนะคะกล่าวได้ว่าก็คือเป็นงานที่คุ้มครองดูแลสุขภาพและก็ความปลอดภัยของการทำงานนะของคนที่ทำงานไม่ว่าจะทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าทำงานอยู่ใน บริษัทต่างๆนะคะ รวมไปถึงความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คราวนี้สองอันนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรวิศวกรรมศาสตร์กับอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะก็คือความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยก็คือตัวอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเนี่ยจะต้องมีความจำเป็นนะคะที่ต้องมีการเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานของวิศวกรรมศาสตร์เพราะว่าในการทำงานเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะต้องมีมีการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะสำหรับงานทางด้านอาชีวอนามัยนะคะก็จะมีงานที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นการออกแบบหรือว่าการคิดหาวิธีการในการที่จะทำให้พนักงานมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเป็นการลดปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอย่างเช่นการออกแบบ โรงงานนะคะที่สามารถ ป้องกันเสียงนะคะจากสุขภาพของ คนงานได้นะคะการจัดการเรื่อง อากาศในโรงงานนะคะหรือว่าการจัดการเรื่องฝุ่นในโรงงานนะคะซึ่ง โดยลำพังของอาชีวอนามัยเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้นะคะถ้าเกิดมันจะเป็นเรื่องของ การจัดการเกี่ยวกับเครื่องจักรการออกแบบระบบป้องกันต่างๆนะคะเหล่านี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำการติดต่อสื่อสารกับวิศวกรซึ่งก็จะเป็นวิศวกรสาขาต่างๆที่อยู่ในโรงงานนะคะดังนั้นก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องทราบความรู้พื้นฐานนะคะเพื่อที่จะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะคะ อ่าต่อมานะคะเป็นความจำเป็นของวิศวกรรมในการศึกษานะคะอันแรกสุดเลยเนี่ยก็คือเป็นการนำความรู้พื้นฐานทางวิศวกรรมไปประยุกต์ใช้นะคะสำหรับการที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เนี่ยเริ่มต้นก็คือพื้นฐานการศึกษาศาสตร์ทางด้านอาชีวอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะมีการวิเคราะห์ประยุกต์ใช้ในงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัยสำหรับประโยชน์ในการประสานงานกับวิศวกรต่างๆนะคะนักอาชีวอนามัยจะต้อง ทราบว่า ในเรื่องที่เราต้องการรู้คำตอบเนี่ยเราจะต้องไปปรึกษากับวิศวกรในสาขาไหนนะคะอย่างเรื่องนี้จะต้องไปปรึกษากับวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลหรือว่าลิฟต์ต่างๆนะอาจจะต้องไปปรึกษาวิศวกรเครื่องกลหรือว่าการที่เราจะมีแสงสว่างในการทำงานไม่เพียงพอนะคะเราก็จะต้องเลือกไปปรึกษากับวิศวกรไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ นะคะอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อให้เราสื่อสารกับวิศวกรสาขาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับในเนื้อหาที่นักศึกษาจะได้ศึกษาต่อไปนะคะในสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ครั้งนี้นะคะเราจะมีทั้งหมดเก้าโมดูลนะคะจะมีโมดูลที่หนึ่งถึงโมดูลที่เก้านะคะเดี๋ยวอาจารย์จะกล่าวถึง รายละเอียดสั้นๆในแต่ละโมดูลนะคะว่านักศึกษาจะได้พบกับอะไรบ้างนะคะสำหรับในโมดูลที่หนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องของแบบพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมนะคะในโมดูลนี้เนี่ยเราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับแบบพื้นฐานทางวิศวกรรมโดยภาพรวมด้านของวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมโครงสร้างนะคะแล้วก็จะมีแบบพื้นฐานเกี่ยวกับวิศวกรรมเครื่องกลแล้วก็วิศวกรรมไฟฟ้านะคะสำหรับในการที่เราจะสมมุตินะคะว่าเราจะต้องการสร้างบ้านหนึ่งหลังหรือว่าสร้างโรงงานหนึ่งแห่งนะคะก็จะต้องมีส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะจะต้องมีแบบนะคะแบบพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมนะคะซึ่งวิศวกรในส่วนต่างๆเนี่ยก็จะต้องถือแบบของตัวเองนะคะอย่างเช่นในด้านทางด้านซ้ายที่นักศึกษาเห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่แสดงโครงสร้างทางโยธานะคะจะมีแบบประตูนะคะจะมีแบบเสาแบบคานนะคะหลังคาหน้าตาเป็นยังไงนะคะรวมไปถึงฐานรากด้วยนะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบทางด้านของวิศวกรรมไฟฟ้านะคะก็จะเห็นว่าก็จะมีการโยงการโยงใยต่างๆนะคะว่าผังของหลอดไฟเป็นอย่างไรนะคะการเดินสายไฟเป็นอย่างไรนะในทำนองเดียวกันในแบบเดียวกันเนี่ยนะคะนักศึกษาอาจจะได้เห็นแบบที่เป็นแบบของ วิศวกรสิ่งแวดล้อมนะคะที่มีระบบของการจ่ายน้ำที่อยู่ในอาคารนะคะรวมไปถึงการเรื่องของ การ จัดการน้ำเสียนะคะระบบการระบายน้ำต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิศวกรสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นโมดูลที่หนึ่งนะที่นักศึกษาจะได้ทราบเกี่ยวกับแบบพื้นฐานต่างๆของวิศวกรรม สำหรับโมดูลที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของวิศวกรรมโครงสร้างและวัสดุในงานอาคารนะคะสำหรับในโมดูลนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าในงานของโครงสร้างอาคารจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะรวมไปถึงวัสดุที่จะเลือกใช้แล้วก็ความแข็งแรงของวัสดุที่จะเลือกใช้ในการก่อสร้างเป็นงานอาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายนะคะเหล็กต่างๆอันนี้ก็จะอยู่ในโมดูลนี้นะคะ สำหรับในโมดูลที่สามนะคะจะเป็นเรื่องของกลศาสตร์ของไหลก๊าซและไอในโมดูลนี้เนี่ยจะกล่าวถึงพื้นฐานนะคะเกี่ยวกับอของของของไหลนะคะแล้วก็มีเรื่องคุณสมบัติของก๊าซคุณสมบัติของไอนะคะอันนี้ก็รวมไปถึงอนุภาคที่อยู่ในชั้นของบรรยากาศนะคะ โมดูลที่สี่นะคะจะเป็นเรื่องของแสงเสียงและความสั่นสะเทือนซึ่งก็เป็นศาสตร์ด้านหนึ่งที่เกี่ยวข้องทั้งทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยแล้วก็เกี่ยวข้องทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะในโมดูลนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมเกี่ยวกับเรื่องของแสงนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงในการมองเห็นนะคะหรือว่า พื้นฐานต่างๆของแสงการตกกระทบการสะท้อนนะคะ เรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของความสั่นสะเทือนนะคะที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะที่เรื่องของความสั่นสะเทือนทำให้เกิดเสียงเกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงความสั่นสะเทือนต่อร่างกายของมนุษย์ด้วยนะคะ ถัดไปจะเป็นโมดูลที่ห้าโมดูลที่ห้าจะกล่าวถึงเรื่องของความร้อนและความดันซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมนะคะด้านของความร้อนมีการแพร่นะคะของความร้อนมีการนำความร้อนมีการแผ่รังสีของความร้อนนะคะส่วนเรื่องของความดันนะคะก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ ความดันต่างๆนะความดันของน้ำนะคะดูว่าใน เรื่องของความดันเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ งานทางด้านระบบท่อนะคะระบบต่างๆนะคะในวิศวกรรมศาสตร์ได้อย่างไร โมดูลที่หกนะคะจะเป็นเรื่องของระบบปั๊มระบบท่อนะคะเครื่องอัดอากาศแล้วก็เครื่องระบายอากาศนะคะสำหรับในโมดูลนี้เราก็จะทราบว่า ท่อที่ใช้นะคะมี กี่ประเภทกี่แบบนะคะท่อต่างๆวาล์วต่างๆนะคะแล้วก็เครื่องอัดอากาศลักษณะเป็นยังไงเครื่องระบายอากาศลักษณะเป็นยังไงแต่ละตัวนะคะมีลักษณะเด่นเป็นอย่างไรนะคะ โมดูลที่เจ็ดจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็วงจรไฟฟ้าแล้วก็รวมไปถึงหน่วยของการผลิตในระบบการควบคุมในอุตสาหกรรมนะคะในโมดูลนี้จะกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าทั้งหมดรวมไปถึงระบบของการควบคุมซึ่งจะเป็นระบบการควบคุมอัตโนมัตินะคะที่นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม โมดูลที่แปดจะเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตทางด้านวิศวกรรมเคมีแล้วก็วิศวกรรมอุตสาหการนะคะในเรื่องของวิศวกรรมเคมีก็จะมีเรื่อง pack tower นะคะจะเป็นเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆการกำจัดนะคะหรือว่าการบำบัดโดยการใช้เคมี ส่วนวิศวกรรมอุตสาหการนะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการวางผังโรงงานนะคะการเรียงลำดับการดำเนินงานการวางแผนการผลิตที่อยู่ในโรงงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานของวิศวกรรมอุตสาหการ สำหรับโมดูลสุดท้ายนะคะแน่นอนก็ อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วเบื้องต้นบ้างนะคะว่าเรื่องของเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิศวกรรมเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้เป็นหน้าที่ของนักเศรษฐศาสตร์เท่านั้นนะคะก็ในเรื่องของวิศวกรรมเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ก็ต้องมีการคำนวณนะคะต้นทุนต่างๆนะคะรวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆระยะเวลาในการคุ้มทุนต่างๆรวมไปถึงดอกเบี้ยนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะจากการที่เรานำเงินมาลงทุนหรือว่าผลกำไรผลตอบแทนนะคะอัตราการตอบแทนที่จะย้อนกลับมาจากการที่เรา ทำการผลิตนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องในงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะก็ขอให้นักศึกษาได้ทำการศึกษานะคะเพื่อที่จะเพิ่มเติมความรู้นอกเหนือจากในชุดวิชานะคะในหนังสือที่นักศึกษาจะต้องอ่านนะคะก็หวังว่า ในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ในชุดวิชานี้จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาของนักศึกษาต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ